สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หม่ามี้มีกล่องจุ่มมาอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็น Care Bear ค่ะทุกคน อยากได้สีอะไร อยากได้สีชมพูหน้ากล่องเลย แล้วมันมีตัว secret ด้วยไม่รู้
สีม่วง
secret สีอะไร
สีม่วง
สกีอยากได้สีม่วงหม่ามี้อยากได้สีชมพู
สีม่วงกับสีน้ำเงิน
พี่เซนน่าจะอยากได้สีชมพูเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ ว่าได้สีอะไร เย้ แกะอย่างนี้เลย เฮ้ย มันจะเห็นอะไรก่อนนะ
มันจะต้องเห็นตัว
มันจะเป็นถุงมาใช่ไหมอุ๊ยมันมีการ์ด
ใช่ดูแค่ถุงก่อนหยุดหยุดหยุด
อุ๊ย
โอ้โห
โหมีรูเห็นเลย
ชมพูชัดเจนชัดแจ๋ว
ใช่หรอ
ใช่ดิ ชมพูแน่นอนอย่างเงี้ย
อุ้ย พี่เซนตัวที่อยากได้เลยอ่ะ
ตัวที่อยากได้
คือมันเห็นตรงรูอ่ะทุกคน
แกะ
เดี๋ยวแกะเลยแล้วกัน โห ไม่ลุ้นเลยอ่ะ น่ารัก
มาดู
เฮ้ย ตัวจริงน่ารักมากเลย
อูติดมาด้วย
โอ้เขาติดอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ต้องตัด เดี๋ยวไปเอากรรไกร
นี่ไงมันแกะได้เลย
เอาเหรอ
แกะได้ปะ
ไม่น่าได้
ต้องเอากรรไกรเอานี่ไง มันเอาต้องเอากรรไกรตัดอ่ะ
เสียบรูเข้าไป
ใช่ นี่ เดี๋ยวแกะ
หลุดแล้วเขา
นี่มีอันนี้ด้วยอ่ะโอ้ยน่ารัก
ขอดูหน่อย
น่ารักอ่ะ น่ารัก น่ารักอ่ะ เฮ้ย
อันนี้ตูด Care Bear อันนี้ใช่
อันนี้สีชมพูใช่ไหม ไม่ใช่สีม่วงใช่ไหมโอ้ยสีชมพู
ชมพูชมพูชมพูม่วงก็
นี่ไงนี่ไงนี่ไง คน มีการ์ด มีการ์ด โอ้ยนี่สีชมพูอย่างสีที่อยากได้ <laughs> เดี๋ยวพี่เซนแย่งแน่เลยอ่ะ
แอบแอบ
น่ารักอ่ะ แต่ว่าเราอยากรู้ว่า ไอตัว secret มันคือสีอะไรหรอ เขียวเหรอ
ไม่ได้มันไม่มีสีเขียว
เพราะว่าในนี้ไม่
Care Bear ไม่มีสีเขียว
เอาแล้วมีสีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
Care Bear ไม่มีสีเขียวเหรอ
ไม่มีสีเขียว
โอ้ยน่ารักมากเลย
มั้ง
ของจริงน่ารักมากอ่ะ ทุกคนอันนี้เรากดมาจาก Pop Mart เลยนะ ได้ราคา Pop Mart เลย แย่งชิงกว่าจะได้นะ ตอนแรกไม่ได้แล้วแหละ เหมือนมันมีหลุดอ่ะ เอากดได้ ได้ดีนี่ด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ มาไปแล้วหนึ่งจุ่ม วันนี้ก็ ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันจุ่มหน้านะคะ บ๊ายบาย